เอาละครับผมก็ขอกราบ สวัสดีพี่น้องชาว FIFA mobile ไม่ใช่ FIFA FC Mobile เซิร์ฟ ญี่ปุ่นและเซิร์ฟไทยนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนรับคาโอรุมิโตมะ ร่างแจกฟรีนะครับ ซึ่งร่างนี้ ล็อกอินเอานานที่สุดเลยร่างนี้ อะไรนี่ไงครับ ร่างนี้ให้ล็อกอินประมาณ สี่เดือนนะครับร่างนี้สี่เดือนเต็มๆเลย ผมก็จะเข้ามากดรับให้ดูนะนี่ ของทางญี่ปุ่นก็จะให้ล็อกอินเป็น เข้ามารับ skill boost เป็นช่วงๆนะครับ นี่เลย ปึ้งเราก็กดรับไปนะ ร่างหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะกับ เทียบกับ ร่าง ที โอ ที วาย เลยนะตัวนี้ เทียบได้เลย เป็นตัวแจกฟรีด้วย กดออกมานะ กดรับพวกไอเทมที่เขาเอามาให้แรก เนี่ยแล้วก็ได้ ค่า skill boost มาด้วยนะ ค่า skill boost สองพัน โอเคนะครับผมก็จะเข้าไปแลกให้ดูเลย ได้แล้ว นี่ไงมีตัวมาอีเวนต์ นี่ไง มารอชานะครับแล้วก็กด เข้าไปแลกอะไร ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคาโอรุมิโตมะ ร่างแจกฟรีค่าพลังหนึ่งร้อยยี่สิบแปด วี อาร์ อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้ สองร้อยยี่สิบหกนี่คือ speed ค่ายิงสองร้อยห้า ค่าสูงสองร้อยสี่ ค่าความแข็ง แข็งแกร่ง สองร้อยยี่สิบสอง ค่าเก็บรับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ค่าสภาพร่างกายหนึ่งร้อย เก้าสิบเอ็ดนะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับค่าทักษะ เฉพาะตัวของนักเตะนะครับ เกมบุก attack สูงนะครับตัวนี้ ส่วนเกมรับ defense ค่า ค่าตั้งรับ ปานกลางนะครับตัวนี้ แล้วก็ค่าตัว ตัวนี้นะครับ ค่ายิงไกลนะครับตัวนี้ ตัวนี้ power power header อะไรนะครับ ภาษาอังกฤษมันก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรนะแต่ว่าอ่านอ่านภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ความหมายของภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้ เอาล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ